จากเรื่องนะคะของการแก้ไขปัญหาต่างๆ ในสังคมนะคะมาดูเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างค่ะ นักลงทุนญี่ปุ่นค่ะยังคงสนใจที่จะลงทุนในประเทศไทย ล่าสุดค่ะเตรียมจัดตั้งนะคะนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดราชบุรี โดยใช้ต้นแบบนะคะเมืองคิตะคิวซูของญี่ปุ่นค่ะพัฒนาให้เป็นเมืองอุตสาหกรรมสีเขียวด้วยนะคะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษค่ะ
ภายหลังจากที่นักวิจัยจากญี่ปุ่นได้เข้าสำรวจพื้นที่ในประเทศไทย โดยเน้นพื้นที่ที่ไม่มีรอยเลื่อน ไม่เสี่ยงน้ำท่วม อยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่เหมาะสม และมีขนาดพื้นที่เพียงพอที่จะรองรับการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ในที่สุดกลุ่มนักลงทุนจากญี่ปุ่น จากเมืองคิตะคิวชู ก็ตัดสินใจเลือกพื้นที่ในตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ลงทุนก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรมเนื้อที่กว่า 20,000 ไร่ จัดตั้งเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในระดับภูมิภาคเอเชีย เชื่อมโยงเส้นทางสู่เขตเศรษฐกิจพิเศษทวายของเมียนมา
เราเรียกของเราว่า Smart City นะ Smart Industrial City ก็เป็นพูดง่ายๆเป็นนิคมอุตสาหกรรม เป็น3เฟสเฟสละ 7,000 กว่าไร่3เฟสก็ 20,000 กว่าไร่ ซึ่งเป็นเนื้อที่มหาศาล แต่ความที่มันใหญ่อะมันก็จะต้องมี อย่างอื่นด้วยให้พร้อม พูดง่ายๆเป็นเมืองเมืองหนึ่งอะ ที่อยู่อาศัย โรงพยาบาล service หน่วยงานของ ราชการ เป็น one stop เป็นเมืองซึ่งสมบูรณ์
ด้วยอดีตที่เจ็บปวดของเมืองคิตะคิวชูทางตอนเหนือของเกาะคิวชู ที่หลังจากสงครามโลกครั้งที่2ต้องเผชิญกับปัญหามลพิษอย่างหนัก จากโรงงานผลิตเหล็กใหญ่ที่สุดในเอเชีย จนกลายเป็นเมืองแห่งมลพิษ และต้องใช้เวลานานนับ10 ปีจึงจะแก้ไขได้ จนปัจจุบันได้กลายเป็นเมืองต้นแบบของอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ การลงทุนสร้างนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของนักลงทุนญี่ปุ่นกลุ่มนี้ ได้นำเอาอดีตอันเจ็บปวดมาเป็นบทเรียน โดยได้ลงนามความร่วมมือกันระหว่างเมืองคิวตะคิวชู และบริษัทโมนาดวิลเดเวล็อปเมนต์และจังหวัดราชบุรี เพื่อสร้างเมืองอุตสาหกรรมที่ปลอดมลพิษ ภายใต้ชื่อราชนครเมืองนิเวศอีโคทาวน์โดยใช้เมืองคิตะคิวชูเป็นต้นแบบ
นะครับ เรามีความพร้อมมีศักยภาพอย่างสูง นะในการทำนิคมอุตสาหกรรมครั้งนี้ และข้อสำคัญเรื่องการประหยัดพลังงาน เราจะเป็นนิคมต้นแบบเรื่องการประหยัดพลังงานในทุกๆเรื่องครับเรา จะมี solar farm solar roof นะครับที่มีแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยลอยอยู่ในน้ำเลย เพราะเนื่องจากว่าพื้นน้ำมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ เราก็จะมีโซลาร์เซลล์ตัวนี้วางไว้บนหลังคานะครับ แล้วก็ไปลอยน้ำ มาผลิตพลังงานไฟฟ้าขึ้น
การเข้ามาสร้างนิคมอุตสาหกรรมของนักลงทุนจากเมืองคิตะคิวชู ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีในครั้งนี้ ไม่เพียงจะส่งผลดีต่อการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่เท่านั้น แต่ยังจะเป็นการสนับสนุนให้เกิดการขยายการลงทุนในด้านต่างๆ เพื่อรองรับการเติบโตในด้านเศรษฐกิจในอนาคต รวมทั้งการเป็นต้นแบบของการพัฒนาที่มุ่งเน้นในเรื่องสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย ลุ่งพิงรมถ่ายภาพสิริมงคลไกรวงศ์วิทย์รายงานจากเมืองคิตะคิวชู ประเทศญี่ปุ่น